ไก่ เนี่ยเด้ล่ะ อันนี้ไก่ชน ไก่ป่า อันนี้บักบวชชี อันพุ้นบักจ่าฝูง บักแดงพุ้น พุ้นบักรูปหล่อ บักหยังยังอยู่พุ้นอีก ต้องไปตักข้าวมาให้ไก่กิน ตักข้าวมาให้ไก่กิน นี่ไก่ ตักมาให้ไก่กิน ข้ามไปซื้อที่ ไปเบิ่งด้วย ไปเบิ่งไก่กัน เอา บักนี่ ไก่กินข้าว ไก่ รู้สึกว่าจะเหลือน้อยแล้วไก่นี่ แต่ก่อน 100 200 โต เดี๋ยวนี้เหลืออยู่บ่ฮอด 40-50 โต บ่รู้ว่ามันไปไสเกลี้ยง อ้าว บักใดแอกแอกแอกมา พุ้นอีกฝูงหนึ่งยังบ่มา อีกโตหนึ่ง รู้สึกว่าฝูงนี้จะมีอยู่ 50 20 25 โต ตอนที่มันมา 25 โต พี่น้องเอ้ย ไก่รู้สึกว่าน้อย สงสัยเขาจะลักไปกินเกลี้ยง ใครเขาก็อยากกินละมั้ง ไก่ป่า ต้มแกง ถ้าที่อร่อยเขาจังลักไปกิน เหลือแต่ไก่สนไก่บ้านอยู่สี่ห้าตัวนี่ ไก่ป่านี่ ก้อนละแยะ อีฝูงพุ่นเหลืออยู่บ่ฮอด30แล้วมั้งเขาก็ลากไปกินหมากัดแต่อย่างแน่ ท่านผู้ชมเอ้ย มันก็ออกแม่ออกลูกมาเรื่อย แมวก็กิน กินได้ทุกมื้อแมว มื้อสามโตสี่โต เจ้าไก่เสียมาเหลือ ลูกรูปหล่อก็ยังบ่ได้เลย ลูกรูปหล่อนี่ ลูกมัน ตัวขาว ถึงว่าภูมิก็ปานนั้น เอา นกเขามาอีก นกเขาก็ดอกกระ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 ดอก มา ไปซื้อข้าวเปลือกสัก หน่อยแล้วมาใส่ไก่กิน พี่น้องเอ้ย เหลือแค่นิดหน่อยเลยไก่ก็ได้ บ่รู้จักมันเพ เขามาลักไปต้มกินหมด แต่ก่อนนี่เป็น 100 200 โต ธรรมดาละไก่ป่าเนาะ มันเป็นบ่แม่นไก่บ้าน ธรรมชาติของมันแหก็แห ถึงเวลามันก็ไป ถึงเวลามันอยากมาก็มา ก็เลยเหลืออยู่หน่อย ไก่ มันชอบมากินกันข้างๆ มันใต้ท่อใต้หยังนี่ มันอยู่กันอยู่นี่นะ เลยเลี้ยงไว้เป็นอภัยทาน โมโหก็จับต้มกิน เอา ไล่นกเขา เอา ไปใกล้บักรูปหล่อ เอาทางพุ้นไล่มาอีก นี่ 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 นกเขาก็เอาเรื่องเลยล่ะ นี่ เลี้ยงไว้นำกันกับไก่ นกเขา นกเขาก็มีหลายโต เลี้ยงกันซากับไก่ไว้นี่ ไก่มาข้างหลังก็มีบ่ เอ้า บักนี่เหลืออยู่สองตัวเท่านั้นติ พุ่นไปว่าเกี้ยงเนาะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อสร้างคลิปใหม่ๆ มื้อนี้บ่ได้ไปสร้างคลิปทางใด บ่ค่อยสบายก็เลยอยู่บ้านถ่ายเอาไก่นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ่ายไก่ พุ้น อีฝูงเพิ่นอากากอากากอยู่พุ้น ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ